Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือแปลเป็นไทยว่ารายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ก็ต้องให้นิยามเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยก็คือคนที่อยากจะมาเป็นผู้ประกอบการหรืออยากจะมาทำธุรกิจ แต่ก็ในทางกลับกันก็คือยังไม่อยากเสี่ยงที่จะลาออกนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เราจะทำเนี่ยมันจะ work ไม่ work ยังไงนะครับ ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเลือกนะ ว่าจะทำธุรกิจดีหรือทำงานประจำดี เราอาจจะทำควบคู่กันไปได้นะครับ โดยการใช้วันหยุดหรือวันว่าง ไม่ต้องวันหยุดก็ได้นะฮะ ช่วงเย็นช่วงอะไรก็ตามเนี่ย ลองมาเริ่มทำตามความฝัน ลองมาเริ่มทำธุรกิจที่ที่เราสนใจกันได้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเพิ่งเข้ามาฟังแล้วอยากย้อนกลับไปฟังก็ทุกวันเสาร์นะครับ ผมจะมีวงเล็บ ดับเบิลยู อี ไว้อะในชื่อ episode นะ ดับเบิลยู อี มาจากคำว่า Weekend Entrepreneur นั่นเองนะครับ แต่ช่วง สองสามเสาร์ที่ผ่านมาผมรีวิวหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อ one hundred Things Millionaires Do นะครับ ของคุณไนเจล คัมเบอร์แลนด์นะครับ ก็มันมีอยู่ หนึ่งร้อย สิ่งใช่ไหม ผมก็จะรีวิวสัปดาห์ละ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สาม สัปดาห์ก็ หกสิบ สิ่งละที่คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินเขาทำกันนะครับ แล้วก็จะพยายามมาโยงเข้ากับผู้ประกอบการวันหยุดด้วย เพราะว่านิสัยของ millionaire หรือนิสัยของผู้ประสบความสำเร็จทางการเงิน หรือคนรวยพูดง่ายๆนะครับ ก็หลายอันมันก็ apply ได้จากกับผู้ประกอบการวันหยุดนะ ผมก็คิดว่าเป็นนิสัยที่ดีนะครับ วันนี้จะเอานิสัยที่ หกสิบเอ็ด จนถึง แปดสิบ ก็อีก ยี่สิบ นะครับ เพราะนั้นสัปดาห์หน้าก็จะจบเล่มนี้นะ เอามาฝากนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันที่ หกสิบเอ็ด นะ ก็คืออันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ no cheating on your tax โอ้โห อันนี้ผมมามาถึงก็ใช่เลยนะ คืออย่าโกงภาษี อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่ทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย เราขายออนไลน์ไม่มีใครรู้หรอกนะ ใช่ครับ ถ้าไม่รู้ก็ก็อาจจะหลบเลี่ยงภาษีไปใช่ไหม แต่วันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาจะรู้ครับนะสรรพากรจะรู้แล้ววันนั้นเนี่ยเราจะจะแย่นะครับ เพราะว่านอกจากต้องจ่ายภาษีงวดนั้นแล้วจะต้องจ่ายค่าปรับมหาศาล ส่วนตัวไม่เคยเห็นด้วยเลยครับกับการหลบเลี่ยงภาษีแบบไม่ถูกวิธีหรือว่าการโกงภาษีพูดง่ายๆนะครับ ได้รับรายได้มามันต้องจ่ายภาษีนะครับ คราวนี้รายได้เท่าไรจ่ายยังไงแบบไหน ผมแนะนำนะเข้าไปในเพจของคุณแท็กบักหนอมนะครับ คุณถนอมเกตเอมเนี่ยโอ้ได้ความรู้เยอะมากนะครับ คนที่เป็นผู้ประกอบการบางทีอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องภาษีนะ หรืออาจจะมีความเข้าใจผิดในเรื่องนี้นะครับ เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะ แต่อย่าอย่าหลบภาษีอย่าเลี่ยงภาษีนะครับ มันผิดกฎหมายด้วย แล้วก็ถ้าถูกปรับถูกอะไรไม่คุ้มค่ากันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ รายละเอียดคงต้องไปอ่านเองนะครับ ในในเรื่องของภาษีนะ ถัดไปครับเขาบอกว่า know when you when to quit your day job อ่าอันนี้อาจจะตรงกับผู้ประกอบการวันหยุดนะเขาบอกว่าต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่ที่สมควรที่คุณจะลาออกจากงานประจำได้แล้วนะ ผมก็พูดมาตลอดว่าถ้าเรายังไม่แน่ใจ เรายังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราจะทำผมพยายามจะลิงก์เข้ากับผู้ประกอบการวันหยุดนะ ซึ่งมันก็ตรงเลยนะอันเนี้ยก็อย่าเพิ่งออกครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โห ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันก็ไม่ใช่สถานการณ์ที่น่าจะลาออกเลยจริงไหมโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจดูท่าทางจะไม่ดีแล้วออกมาทำธุรกิจไม่ไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จนะครับ ขนาดเศรษฐกิจธรรมดาธรรมดาหรือเศรษฐกิจดีเนี่ยอัตราความล้มเหลวมันยังสูงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราทำงานประจำไปด้วย แล้วมาเป็นผู้ประกอบการวันหยุดไปด้วยน่าจะ safe กว่า แต่ก็ไม่ได้แปลว่างั้นแปลว่าฉันต้องทำงานประจำตลอดไป condition อันนึงที่ท่านอาจจะพิจารณาได้ เช่นสุดยกตัวอย่างท่านมีข้อจำกัด ท่านเริ่มรู้สึกว่าทำการทำงานประจำเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพท่านแย่แล้วอย่างเงี้ยอันนั้นอันนั้นต้องท่านต้องคิดใหม่เพราะสุขภาพท่านสำคัญมากนะครับ แต่อีกมุมนึงเนี่ยท่านอาจจะมองว่าอ่ะตอนนี้เราทำเป็นผู้ประกอบการวันหยุดแล้วรายได้มันดูค่อนข้างมั่นคง และเผลอๆจะมากกว่างานประจำประจำซะด้วยซ้ำนะครับ อันนั้นท่านอาจจะรู้แล้วละมันถึงเวลาที่ท่านค่อนข้างชัวร์แล้วท่านสามารถที่จะ quit ก็คือลาออกจากงานประจำท่านได้นะครับ ตรงนี้ก็ก็ก็ลองดูนะครับสถานการณ์แต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะบางคนก็อาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถเรียบร้อยทุกอย่างมันดูมั่นคงแล้วก็ทำตามความฝันท่านได้เต็มที่ แต่ว่าก็อยากให้ท่านเริ่มวางแผนก่อนนะ ไม่ใช่ว่าหุนหันพลันแล่นน่ะคือไม่สนใจละออกเลยอะไรเงี้ยต้องระวังตรงนั้นด้วยนะครับ ถัดไปนะครับก็แนะนำถัดไปก็บอกว่า watch out for lifestyle creep นะคือให้เราระวังประเภท lifestyle creep จะแปลว่าอะไรดีล่ะ แบบการใช้เงินเพื่อไลฟ์สไตล์ต่างๆ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับตัวเราอะนะคืองี้ คือบางคนเนี่ยพอมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะเริ่มใช้เงินเปลืองขึ้น เพราะว่าต้องการไลฟ์สไตล์ไง แต่ก่อนเคยกินข้าวข้างๆออฟฟิศได้ราคาประมาณสักจานละ ห้าสิบ บาทได้ แต่พอได้เงินเดือนขึ้นมาเป็นผู้บริหารคราวนี้ต้องไปกินข้าวโรงแรมอะไรเงี้ย ผมไม่ได้บอกการกินข้าวโรงแรมผิดนะ แต่ถ้าเกิดท่านหลงหลงไปในแนวนั้นเยอะๆอ่ะ ท่านจะไม่มีเงินเก็บ กลับมาที่ Weekend Entrepreneur เนี่ยก่อนที่ท่านจะทำ Weekend Entrepreneur ท่านอาจจะมีไลฟ์สไตล์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่พอท่านทำ Weekend Entrepreneur เสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีรายได้พิเศษขึ้นมาเนี่ย หลายคนก็อาจจะรู้สึกโอ้โหได้เงินเพิ่มขึ้นตั้งเดือนละ สองหมื่นแน่เพราะฉะนั้นฉันจะกินหรูๆละเพราะฉะนั้นฉันจะออกรถใหม่ละเออระวังแบบนี้ อันนี้คือคือสิ่งที่เขา แนะนำนะครับเขาพูดแบบนี้เลยเขาบอกว่ายิ่ง income เพิ่มขึ้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการจ่ายเงินเนี่ยควรจะลดลง คือสมมุติว่าเรามีเงินเดือนละ เดือนละ สองหมื่น เราอาจจะจ่ายค่าใช้จ่ายจำเป็นเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยสมมุตินะ พอ สี่หมื่น เนี่ยไม่ได้แปลว่าท่านต้อง จ่าย สองหมื่น นะถ้าเราจ่ายเดือนละหมื่นหรือหมื่นนิดๆก็ได้แปลว่าเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงนึกออกไหม คือ สองหมื่น จ่ายหมื่นเนี่ยมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ สี่หมื่น จ่ายหมื่นเนี่ยมันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ สี่หมื่น จ่าย สองหมื่น พอ แปดหมื่น จ่าย สี่หมื่น อย่างเงี้ยท่านจะไม่มีเงินเก็บเลยนะครับหรือมีเงินเก็บน้อยก็แล้วกันนะครับตรงนี้ต้องต้องระวังนะ ข้อแนะนำมันถัดไปครับก็บอกว่า understand numbers นะให้รู้จักตัวเลขตัวเลขในที่นี้ก็คือตัวเลขทางการเงินต่างๆนั่นนั่นเองนะเพราะนั้นเนี่ยยิ่งเป็น Weekend Entrepreneur เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยอย่าเอาเงิน ปะปนสะสมกันระหว่างเงินธุรกิจกับเงินส่วนตัวบางคนเนี่ยใส่กระเป๋าเดียวกันเลยขายได้ก็เงินเรานี่ว่า อันนี้เงินผู้ประกอบการเงินจากการขายของในวันหยุดอันนี้เงินจากเงินเดือนอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยแล้วเวลาจ่ายเงินไปซื้อวัตถุดิบก็เอาเงินเราเนี่ยจ่าย ทำไมทำแบบนั้นแล้วมันไม่ดีรู้ไหมครับเพราะว่าท่านจะไม่รู้เลยว่า ไอ้ธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยมันกำไรขาดทุนเท่าไหร่เผลอๆนะยิ่งทำยิ่งขาดทุนแต่ไม่รู้ไงเพราะว่าเอาเงินกระเป๋ามั่วซั่วไปหมดกับกับรายได้ส่วนบุคคลอะไรมั่วกันไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น ให้เราเข้าใจวิธีการการทำบัญชีเบื้องต้นนะครับคือท่านยังไม่ต้องไปจดทะเบียนบริษัทก็ยังได้นะครับแต่ท่านควรทำบัญชีไม่ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องมีบริษัทก่อนค่อยทำบัญชีไม่เกี่ยวนะบัญชีรายรับรายจ่ายธรรมดานี่แหละครับว่าเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่ เราได้เงินมาเท่าไหร่แล้วมันคุ้มค่าหรือไม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยโห ไม่ต้องไปเรียน ที่ไหนฮะ YouTube บล็อกเยอะแยะเลยครับหรืออยากจะไปเข้าคอร์สสั้นๆไปเรียนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับถ้าถ้า aim high หน่อยก็อาจจะไป เอ่อเรียน เอ็ม บี เอ ก็ก็ว่ากันไปนะครับแต่แต่อันนั้นก็คือถ้าลองดูตัวเองอะเอาเอาเริ่มต้นเล็กๆก่อนนะ ถัดไปครับก็บอกว่า build up your optimism คือพยายามมองในแง่บวกบ้างนะครับ คืออย่างนี้ ผมไม่ได้บอกว่าให้โลกสวยอย่างเดียวนะครับการทำธุรกิจเนี่ยมันมีอุปสรรคอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดท่านมองแต่อุปสรรคท่านก็จะไม่ได้ทำนะผมถึงบอกไงครับว่า Weekend Entrepreneur เนี่ยผมพยายามจะลดอุปสรรคลงเช่นพยายามจะแนะนำให้ท่านทำอะไรก็ได้ที่ใช้เงินลงทุนน้อยๆเพราะว่าถ้าท่านจะเจ๊งท่านก็จะไม่เจ็บนะครับอารมณ์แบบนี้นะครับแต่คราวนี้ พยายามมองในในมุมบวกบ้างว่าการทำ Weekend Entrepreneur เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาไปแลกเนี่ย ชีวิตท่านจะดีขึ้นยังไง มันจะทำให้ท่าน และครอบครัวของท่านเนี่ยมี สภาวะการเป็นอยู่มีไลฟ์สไตล์มีอะไรต่างๆ ดีขึ้นยังไงนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้เรามีแรงครับ มี motivation มีแรงจูงใจในการทำให้ผู้ประกอบการวันหยุดของเราต่อนะ ถัดไปเขาบอก seek value นะครับ seek value ก็คือการลองมองดูมูลค่าที่แท้จริง ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงสำหรับธุรกิจเล็กๆนะครับ คือในในหนังสือเขาก็แนะนำอย่างเช่นการซื้อหุ้นอย่างเงี้ยนะครับว่าท่านจะลงทุนในในหุ้นตัวไหนท่านต้องดูว่าราคาที่ลงทุนเนี่ยมันถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นขนาดหุ้นเนี่ยนะเรายังดูมูลค่าที่แท้จริงได้ลำบากเลย ที่เราเห็นนั่นคือราคาที่เขาซื้อขายใช่ไหมแต่มูลค่าจริงๆเนี่ยมันต้องการคาดเดา ผมกลับมาที่ Weekend Entrepreneur เนี่ยก็อาจจะต้องมองลึกๆลงไปนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่ท่านทำถึงแม้ว่ามันจะเป็นความฝันของท่านเนี่ยแต่มันมี value มากน้อยแค่ไหน บางบางคนเนี่ยทำหลาย ๆ อย่างเนี่ยใช้เงินใช้แรงงานเปลืองมาก แต่ว่าไอ้สิ่งที่ทำออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยมี value ในสายตาของลูกค้าสักเท่าไหร่นะครับมองมองเป็นเป็นแนวแนวนั้นก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้อาจจะยังหามูลค่ากิจการได้ลำบากครับ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มทำเอง ขายคุกกี้ รับถ่ายรูปแหมมันจะดู value มันก็ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดูไม่ได้นะอ่ะ ถัดไปครับ อันนี้อันนี้ตรงกับที่เป็นรายการเราเลยคือ start your own business ก็คือให้เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆ เนื่องจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินมักจะทำเนี่ยเขาก็แนะนำบอกว่าก็ต้องมีธุรกิจของตัวเอง แต่ Weekend Entrepreneur นี่คือธุรกิจของท่านเลย แล้วจะเรียกว่าเป็น solopreneur ก็ได้นะ ส่วนใหญ่ก็คือโซโลก็คือคนคนเดียวครับ คือเป็นผู้ประกอบการคนเดียวซะด้วยซ้ำนะครับ ก็อันนี้คงไม่มีอะไรพูดมากครับ สนับสนุนนะครับ แต่อย่าลงทุนเยอะเท่านั้นเองนะ ถัดไปครับ Embrace Technology ครับ Embrace Technology ก็คือให้ลองใช้เทคโนโลยีเข้ามามาช่วย เทคโนโลยีเนี่ยไม่ต้องเป็นแบบ เอ ไอ อะไรเวอร์วังอลังการนะ คนเป็น Weekend Entrepreneur อันที่แบบ basic พื้นฐาน เช่นสมาร์ทโฟน เช่นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย ผมคิดว่าท่านมีกันอยู่แล้วล่ะ แต่ใช้ให้มันมันมันเกิดประโยชน์ บางทีมันมีแอปพลิเคชันราคาไม่กี่บาทหรือเผลอๆฟรีด้วย แล้วมันทำให้ท่าน track เงิน track ค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น ดีกว่าที่ท่านมาเขียนใส่กระดาษก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วย มันก็จะช่วยท่านทำอะไรได้อีกเยอะแยะนะครับ หรือโซเชียลมีเดีย Facebook เอ่อ Twitter Instagram ไลน์ พวกนี้เป็นเทคโนโลยีที่มันพร้อมอยู่แล้วนะครับ แล้วท่านก็เอามาประชาสัมพันธ์สินค้าหรือบริการท่านแทบจะเรียกว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย หรือถ้ามีก็อาจจะไม่เยอะมากนักอย่างเงี้ย คือการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในหลากหลายทางนะครับ อีกเรื่องนึงที่ท่านต้องระวังนะครับ เป็นข้อแนะนำเขาบอกว่า expect black swan moments นะ คือให้ระวังเหตุการณ์หงส์ดำนะ หงส์ดำคืออะไร หงส์ดำคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครับ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ เอาเอาแบบจริงๆ คนก็บอกอันนี้ไม่ใช่หงส์ดำนะ แต่ว่าในในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของ .com ที่มันพังไปในปี สองพัน นะครับ หรือเอ่อ ปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ถ้าใกล้เคียงกับเราตอนนี้เลยก็โควิด สิบเก้า นะครับ เรื่องพวกนี้มันคือเรื่องที่เราไม่คาดฝัน แต่ว่าเราต้องมองอีกมุมนึงคือเราต้องมี backup plan อะสมมุติว่าท่านทำ Weekend Entrepreneur เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์หงส์ดำแบบนี้ ท่านอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวเงี้ยนะ รับพาท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่หรือ hotel เล็กๆ หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะแต่สุดท้ายเนี่ยเจอล็อกดาวน์เงี้ยท่านจะทำยังไง ผมถึงกลับมาอีกทีนะ Weekend Entrepreneur เนี่ยถ้าเราเริ่มต้นจากเงินน้อยๆเนี่ยเจ็บก็เจ็บไม่มากครับ เจ๊งก็เจ๊งไม่เยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมวัคซีนอันนึงที่จะช่วยป้องกันให้เหตุการณ์หงส์ดำแบบนี้ได้ก็คือว่าท่านลงทุนน้อยๆหน่อย มันจะไม่เดือดร้อนนะครับ อย่าเพิ่งแบบเปิดใหญ่อะคือแบบโอ้โหลงทุนแบบซื้อที่ซื้อตึก สิบ ล้านจ้างคน ห้าสิบ คน อย่างนั้นท่านเจ๊งแบบเจ๊งกลับมาไม่ได้เลยอะนะโอเค ถัดไปครับ employ others to achieve your dreams นะคือให้จ้างคนอื่นเพื่อที่จะทำให้เขาทำความฝันเราให้สำเร็จ ข้อนี้อาจจะเป็น stage หลังๆของ Weekend Entrepreneur ได้นะครับสำหรับคือเริ่มเริ่มต้นผมแนะนำแบบนี้ อันนี้เป็นคำแนะนำส่วนตัวของผมนะว่าเริ่มต้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปจ้างใครเยอะแยะนะแต่ไม่ได้แปลว่าห้าม outsource เลย คือการเป็น Weekend Entrepreneur หลาย ๆ อันเนี่ยเรา outsource ได้นะ การ outsource ก็ดีคือถ้ามันมี demand เราค่อย outsource คือมันมีคำสั่งซื้อมาเราค่อย outsource แต่ถ้าไม่มีเราหยุดได้ แต่ถ้าท่านไปจ้างคนแบบจ้างคนแบบ full time เนี่ย มันอาจจะถูกกว่า outsource นะ แต่ว่ามันมี fixed cost ไง fixed cost ก็คือค่าใช้จ่ายคงที่ไง คือถึงไม่มีงานเราก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้เขา อันเนี้ยผมบอกว่าถ้าจะไปจ้างคนแบบนี้รอเอาไว้หลังๆหน่อย รอให้รายได้ท่านค่อนข้างเยอะพอสมควร ดูทีท่าแล้วไปได้ดีเนี่ย ก็อาจจะเริ่มจ้างแล้วไม่ต้องเริ่มเยอะนะครับ ค่อยๆเริ่มค่อยๆขยายจะดีกว่า นี่เป็นสไตล์ผมนะ คืออาจจะไม่ได้ตรงกับสตาร์ทอัพหรือใครก็ตามที่บอกโอ้ไม่ได้หรอกเริ่มทีมันต้องไปใหญ่เลย อันนั้นก็อีกสไตล์หนึ่งก็แล้วกันนะ แต่ส่วนตัวผมทำ Weekend Entrepreneur ในปัจจุบันเนี่ยผมก็outsource หมดนะ ผมไม่มีพนักงานประจำแม้แต่คนเดียวนะ ไม่มีเลยนะ คือทำหนังสือก็เขียนเองแล้วก็outsource ไปนะทำเองนะทำเองขายเองเนี่ยก็ให้คนออกแบบให้คนไปพิมพ์ แต่ว่าถ้ามันไม่มีคนซื้อหนังสือเลยวันหลังผมก็ไม่ต้องมีคนออกแบบ ผมไม่ได้มีค่าใช้จ่ายพนักงานออกแบบรายเดือนนี่ผมไม่มีนะครับ ผมไม่ได้มีค่าจ้างเป็นลงตั้งโรงพิมพ์ของตัวเองไม่มีครับ ผมจะมีก็ต่อเมื่อผมจะพิมพ์อ่ะแล้วจะพิมพ์มากพิมพ์น้อยก็เรื่องของผมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือคือคือสไตล์ผมนะ ถัดไปนะครับ trust your instincts อ่าข้อนี้คือบอกว่าให้ลองเชื่อ instinct แปลว่าอะไรดีล่ะ สัญชาตญาณของตัวเองนะครับ คือข้อนี้ก็พูดพูดยากนะ คือบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องพยายามเขาเรียกว่าฟังเสียงในหัวใจเราอะนะครับว่าไอ้นี่มันใช่ไม่ใช่เขาบอกบางบางบางครั้งบางตอนท่านเคยมาทำแล้วรู้สึกว่ามันขัดขัดยังไงก็ไม่ใช่เนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาเอ๊ะมันอาจจะเราควรจะเลิกไหมนะหรือบางอย่างเนี่ยมันมันดูจะใช่ แต่ทั้งทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่ได้บอกว่าต้องใช้ instinct หรือว่าสัญชาตญาณล้วนๆนะข้อมูลก็มีได้นะครับ เก็บข้อมูลมาด้วยนะ ถัดไปคือ the past does not predict the future นะครับ แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันไม่ได้ใช้ทำนายอนาคตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ ผมเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะ คือบางคนอาจจะเริ่มทำ Weekend Entrepreneur มาแล้ว บอกอาจารย์ ผมฟังอาจารย์มาเกือบปีแล้วไอ้รายการ Weekend Entrepreneur เนี่ยที่ผมทำมาเนี่ยก็เกือบปีแล้วนะครับ แต่ Nopadol's Story นี่ทำมาแบบสามปีแล้วนะ แต่ว่าผมทำแล้วมันไม่ work อาจารย์ ผมผมว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วอย่างเงี้ย คืออดีตท่านอาจจะไม่ work ไม่ได้แปลว่าอนาคตมันจะไม่ work นะ ผมให้กำลังใจนะ ไม่ work ก็เริ่มทำใหม่ และอย่างที่ผมบอกเราใช้เงินลงทุนไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเนี่ย เริ่มใหม่มันเริ่มง่ายไงนะครับ โอเคนะครับ ถัดไปคือ know your know the trade off นะ คือบางอย่างมันเขาเขาเรียกว่าได้อย่างเสียอย่าง มันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราตัดสินใจอะไรไปเนี่ยเราก็ต้องต้องรู้นะว่าเราก็จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปเช่นเดียวกัน Weekend Entrepreneur เนี่ยสิ่งที่ท่านได้มาจะเป็นรายได้ แต่สิ่งที่ท่านเสียไปแน่ๆ อันแรกก็คือเวลานะคุ้มเปล่า ถ้าเรียกว่าคุ้มก็ทำถ้าไม่คุ้มท่านอาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ดีกว่านี้ หรือทำรายได้ได้มากกว่านี้ ท่านก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้น มันคือคือมองว่ามันทุกอย่างมี trade off อะ ถ้าศัพท์ของนักเศรษฐศาสตร์เขาบอก there is no free lunch there is no free lunch แปลว่าไม่มีอาหารเที่ยงฟรีๆหรอกก็บอกเอาไม่มีได้ไงเนี่ย เพื่อนผมก็เลี้ยงอาหารเที่ยงฟรี เวลาที่ท่านใช้ไปในการกินอาหารเที่ยงเนี่ย ถ้าท่านไม่ได้กินอาหารเที่ยงมื้อนั้นฟรีๆที่เพื่อนเลี้ยงเนี่ย ท่านอาจจะเอาไปใช้ในการหารายได้เพิ่มได้มากกว่าค่าอาหารเที่ยงนั้นก็ได้นะ อันนี้คือมุมมองในในเรื่องของ opportunity cost นั่นเองนะครับ คือต้นทุนค่าเสียโอกาสนะครับ ถัดไปคือ seek the help of mentors นะ คือพยายามหาคนที่เป็นพี่เลี้ยงเราฮะ พี่เลี้ยงในที่นี้คือคนที่ทำอะไรที่เราสนใจแล้วก็ทำสำเร็จ สมมุติว่าท่านอยากจะเป็นรับจ้างถ่ายรูปก็แล้วกันนะ แทนที่ท่านจะมาลองผิดลองถูกดูเองด้วยตัวเองเนี่ย ท่านลองคิดว่าท่านมีเพื่อนคนไหนที่เขา ถ่ายรูปเก่ง แล้วก็มีงานถ่ายรูปมาตลอดอย่างเงี้ย ลองขอคำปรึกษาเขาดูนะ คือถ้าเขาไม่ให้ก็เหมือนเดิมถูกไหมโอ้ยฉันไม่บอกแกหรอก แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้ามันเป็นเพื่อนกันจริง ๆ หรือว่าเอาเป็นว่าเป็นคนรู้จักระดับหนึ่งเนี่ย ผมว่าเขายินดีที่จะแชร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้เร็วกว่าการที่จะต้องมาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะ แล้วอย่าลืมนะครับวันที่เราสำเร็จหรือวันที่เราทำธุรกิจแบบนี้ได้ได้แล้วเนี่ยมีคนหน้าใหม่เข้ามาในวงการแล้วเขามาขอคำแนะนำเราเนี่ย พยายามให้ความแนะนำเขาอย่างเต็มที่เท่าที่จะเป็นไปได้นะ ผมผมผมชอบทำแบบนี้เสมอนะ ตอนที่ผมทำพอดแคสต์ใหม่ๆเนี่ยเอาเล่าให้ฟังนะ ผมก็ขอความรู้จากคุณบอยวิสูตรแสงอรุณเลิศเนี่ยแหละครับ เพราะว่าคุณบอยก็เป็นคนชวนทำพอดแคสต์ คือไม่ได้ชวน personally นะครับ ชวนในในใน Facebook แบบว่ามาทำพอดแคสต์กันเถอะอะไรเงี้ย ผมติดปัญหาอะไรผมก็ปรึกษา inbox ไปถามคุณบอยนะ คุณแท็บรวิทย์อย่างเงี้ย ก็คุณแท็บทำพอดแคสต์มาก่อนผมประมาณเกือบร้อยตอนนะผมก็ฟังแล้วผมก็เอออยากทำแต่พอทำสักสักอันนึงผมติดละ คือมีบางช่วงเช่น เอ้ยทำไมเสียงมันมันมันไม่ค่อยดีไม่ใช้อะไร ผมก็ถามอย่างเงี้ยคือ mentor ผม แล้วตอนนี้ผมก็พยายามส่งต่อว่าถ้าใครอยากจะทำพอดแคสต์ inbox มาถามผม ผมจึงไม่ลังเลเลยที่ผมจะบอกแล้วผมบอกทุกเรื่องนะครับ บอกหมดนะว่าผมทำแบบนี้แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าแบบนี้มันจะดีที่สุดนะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมทำนะครับ ถัดไปข้อแนะนำมันถัดไปก็บอกว่า timing is everything ก็คือจังหวะเวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหมคำพูดว่าจังหวะเนี่ยมันพูดกันยากนะ แต่ให้เราศึกษาแล้วกัน สินค้าบางประเภทเนี่ยมันขายดีช่วงใกล้ปีใหม่อ่ะยกตัวอย่างนะ ถ้าท่านแบบทำขนมขายอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่ปีใหม่จะขายไม่ได้นะ แต่ว่าขายช่วงปีใหม่เนี่ยมันจะขายได้ดี เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะซื้อเป็นของขวัญ ท่านต้องรู้จัก timing ในในมุมแบบนี้ด้วย ไม่ใช่ว่า เอ้ยธันวาขี้เกียจทำว่ะ แต่ไปทำตอนมกราก็ก็อาจจะขายได้น้อยหน่อยอย่างเงี้ยนะ หรือท่านจะทำการ์ดปีใหม่ขายเงี้ย ไปขายเดือนเมษามันก็ขายไม่ได้ อันนี้ผมพยายามจะทำให้มันเห็นภาพชัดเลยนะครับ ว่ามันมี timing ของมันอยู่นะครับในในหลาย ๆ เรื่องนะ คนที่รับจ้างถ่ายรูปอย่างเงี้ย ไอ้ timing ที่แบบเป็นเป็น timing ที่คนต้องการมาก ๆ ก็คือช่วงรับปริญญาอ่าอย่างนั้นนะท่านอาจจะโปรโมทท่านเยอะหน่อยเพราะว่าคนอยากได้ได้ช่างถ่ายรูปมากนะ หรือช่วงที่มันเป็นเทศกาลอะไรต่างๆ ที่ที่มีการเฉลิมฉลองเนี่ยคนอาจจะต้องการช่างถ่ายรูปมากนะ ถัดไปคือ live a healthy lifestyle โอ้โห ข้อนี้จริงๆ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็น weekend entrepreneur นะ ทุกคนเลย แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยไม่ใช่ว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำหาเงินอย่างเดียว ฉันไม่สนหรอกว่าชีวิตฉันจะเป็นยังไง สามเรื่องนะครับ กิน นอน ออกกำลังกาย เอาให้ครบฮะบางคนบอกก็จะมีเวลาที่ไหน พยายามแบ่งมาครับ ถึงแม้ว่า Weekend Entrepreneur เนี่ยจะมีความท้าทายนะ ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยวันหยุดจะจะต้องใช้เวลากับการทำงานเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่การนอนควรจะ แปด ชั่วโมงเหมือนเดิม เราไม่ควรแบบนอน ห้า ทุ่ม นอนตีสองเพื่อทำ Weekend Entrepreneur สำหรับผมผมไม่แนะนำนะการกินไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ว่าเป็น Weekend Entrepreneur แล้วต้องกิน junk food ไม่เกี่ยวเลยนะ เราควรจะกินอาหารที่มัน healthy เท่าที่เราจะทำได้นะ ออกกำลังกายมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรท่านมากครับวันละ สามสิบ นาทีเองอะคือ สามสิบ นาทีท่านไปเล่นมือถือก็หมดแล้วจริงไหมแทนที่จะเล่นมือถือไปออกกำลังกายได้ไหมนะครับ ก็ถ้าร่างกายเราไม่ดีจิตใจเราไม่ดีนะทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอกครับ ผู้ประกอบการวันหยุดก็ไม่สำเร็จ หรืองานประจำอาจจะพังไปด้วยเลยนะ ถัดไปครับ it's not the end of the world อ่า สมมุติว่าท่านเจออะไรก็ตามเนี่ยให้ท่านให้กำลังใจตัวเองแบบนี้ว่ามันไม่ได้เป็นสิ้นสุดของโลกนี้หรอกนะ คำถามที่ท่านควรถามคือไอ้เรื่องที่ท่านกลุ้มใจปัจจุบันเนี่ยในอีก สิบ ปีข้างหน้าท่านยังกลุ้มใจอยู่ไหม ทดสอบง่ายๆนะ ถ้าลองคิดถึง สิบ ปีที่แล้วอ่ะท่านนึกถึงเรื่องที่ท่านกลุ้มใจออกปะ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปนึกไม่ออกนะ ผมคนหนึ่งนึกไม่ออกนะครับ สิบ ปีที่แล้วกลุ้มใจเรื่องอะไรวะลืมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ไม่ใช่ the end of the world อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบ จุดสิ้นสุดของโลกอ่ะไอ้ปัญหาที่ท่านเจอใน ผู้ประกอบการวันหยุดอะไรต่างๆเอ้ยลูกค้า cancel เงินไม่เข้าโดนเบี้ยวอะไรเงี้ยก็คือมันคือปัญหาต้องแก้ไขใช่ แต่ว่าอย่าท้อใจกับเรื่องพวกนี้นะ อีกเรื่องนึงอันนี้อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการวันหยุดเขาบอกว่า read the T and C S นะ term and condition สัญญาอะไรแบบนี้อ่านให้ละเอียดครับ โดยเฉพาะคนที่ทำ Weekend Entrepreneur ที่มันแบบมันมีความซับซ้อนหน่อยนะครับ เช่นให้บริการ ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย คือถ้าไม่อ่านสัญญาเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราโดนผูกมัดในบางเรื่อง แล้วการผูกมัดมันอาจจะไม่ใช่ระยะสั้นด้วยมันอาจจะระยะยาวด้วยทำให้เราเจ๊งทำให้เราโอ้โหอึดอัดอะไรอีกนานเลย อ่านด้วยครับ อ่านให้ละเอียดทุกครั้งเอางี้ ทุกครั้งที่ท่านจะเซ็นชื่อลงใน สัญญาลงในฟอร์ม ลงในอะไรก็ตามอ่านหน่อยนะฮะ ผมเนี่ยคนนึงแหละบางคนเนี่ยคือบางคนเขาก็เจตนาดีเขาไม่ได้กะจะโกงผมหรืออะไรผมหรอก อาจารย์หนังสือมอบอำนาจอาจารย์เซ็นตรงนี้เลยนะ แต่ไม่ได้กรอกอะไรมาให้ผมสักอันเนี่ย ผมก็บอกเขาตรงๆนะบอกว่าผมไม่ได้คิดว่าจะจะจะโกงอะไรนะ แต่ผมกลัวว่าถ้าผมเซ็นไปแล้วเกิดใบนี้มันหายแล้วไปถึงในมือคนที่เขาไม่หวังดีขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายสำหรับผมใช่ไหมกรอกให้ผมสักนิดนึงได้ไหมหรือให้ผมกรอกเองก็ได้นะอ่าอย่างเงี้ยนะครับพยายามนะครับลดความเสี่ยงตัวเราเองลงนะ ถัดไปครับ put your eggs into many basket นะแปลว่าให้ใส่ไข่ในหลากหลายตะกร้าหน่อยให้ตะกร้าหลายๆใบหน่อย เคยเคยมีสำนวนแบบนี้ท่านเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าอย่าใส่ไข่ในตะกร้าใบเดียว เพราะถ้าตะกร้าใบนั้นมันตกไข่มันจะแตกหมดเลย พูดง่ายๆ คือกระจายความเสี่ยงหน่อย จริงๆ การทำ Weekend Entrepreneur หรือการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย มันคือการกระจายความเสี่ยงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราทำงาน ปกติทำงาน day job ของเราทำงานประจำของเราเนี่ยนะ มันแปลว่า รายได้เรามาจากทางเดียวเท่านั้น แล้วท่านเห็นใช่ไหมครับว่าตอนนี้ โอ้โห มี lay off ข่าวรายวันเลยด้วยซ้ำใช่ไหม แล้วท่านต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ย แล้ววันหนึ่งท่านอย่าคิดว่ามันมั่นคงนะ วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ละ บริษัทไปไม่รอดแล้ว เขาหยุด terminate ท่านน่ะ เราจะอยู่ได้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายความเสี่ยงอย่างทำ Weekend Entrepreneur ก็เป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างหนึ่ง เพราะว่าท่านก็จะมีรายได้แหล่งที่ สอง ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะนะเอาถ้าสมมุติว่าโชคร้ายจริงๆโดน lay off ก็ยังพอจะมีรายได้บางส่วนอยู่บ้างอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มเร็วจะดีกว่านะครับ ไม่ใช่รอให้โดน lay off แล้วค่อยเริ่ม แต่ถ้าใครโดนแล้วก็เริ่มก็ดีกว่าไม่เริ่มอยู่ดีจริงไหมฮะ สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ Cut your losses นะ คือให้รู้จักตัดขาดทุนนะครับคือเขาพูดถึงหุ้นนะนะแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นนะครับ หลายครั้งเนี่ยท่านอาจจะมาผิดทางครับ เขาอาจจะเราอาจจะต้อง set system หรือเซตระบบของเราไว้ให้ชัดเจนว่าถ้าเราขาดทุนเกินเท่านี้เราจะหยุด แต่ผู้ประกอบการวันหยุดในสไตล์ของผมที่ผมแนะนำการขาดทุนท่านไม่ควรจะเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าผมอยากให้ท่านเริ่มจากเล็กๆ ใช้เงินลงทุนน้อยๆ น้อยขนาดไหน น้อยขนาดที่ว่าถ้าเกิดมันหายไปหมดท่านไม่เสียใจมากนักนะครับ บางคนบอกมีด้วยเหรอธุรกิจแบบนั้น เอาง่ายๆธุรกิจบริการส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะครับ คือถ้าไม่ได้แบบทำอะไรหรูหราเนี่ยธุรกิจบริการมันใช้ความรู้หรือแรงไปแลก เช่น ท่านจะไปสอน ออนไลน์อย่างเงี้ยหรือไม่ต้องออนไลน์อ่ะท่านจะเปิดคอร์สสอนถ้ามันไม่มีคนมาเรียนเราก็ไม่ต้องไปเปิดไง เราเราประชาสัมพันธ์ก่อนไง แต่ถ้าเกิดมีคนโอนเงินจ่ายจ่ายมาเรียนจะห้าคนสิบคนมันก็ได้เงินแล้วไงมันมันโอกาสเจ๊งน้อยอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะจะ work กับ Weekend Entrepreneur มากกว่า แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องสอนอย่างเดียวนะทำอย่างอื่นก็ได้เนาะสมมุติจะทำอาหารขายก็อย่าเพิ่งไปเปิดร้าน อย่าเพิ่งไปเช่าตึก ขายผ่าน Facebook ก่อนไหมขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ก็ต้องไม่ไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบมาทำหรือหรือถ้าจะซื้อขายก็ ขายแค่สิบชิ้น ยี่สิบ ชิ้นก่อนไหมอ่ะอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นน่ะนึกออกไหมยี่สิบชิ้นทำมาแล้วไม่มีใครซื้อเลยก็กินเอง แจกเพื่อนบ้านไปก่อนก็ได้อ่ะ อารมณ์แบบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นอะไรที่ท่านเริ่มต้นได้อย่างสบายใจนะครับก็ไม่ต้องคัดลอสอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าท่านลงทุนเยอะแยะเนี่ย มันต้องมีจุดที่หยุดอะว่าไปไม่ได้แล้วอย่าฝืนอะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วหนังสือเล่มนี้คือ one hundred Things Millionaires Do ของคุณไนเจล คัมเบอร์แลนด์เนี่ย ถ้าอีกสัปดาห์หนึ่งน่าจะจบ แต่ถ้าเกิดใครใครใจร้อนนะผมก็ซื้อจากคิโนคุนิยะนะครับเพราะชอบมีคำถามว่าผมซื้อจากไหนนะครับ จริงๆหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ย สามแหล่งนะ ประชาสัมพันธ์ให้เขาเลยนะครับคิโนคุนิยะ เอเชียบุ๊กหรือไม่ก็สั่งจากต่างประเทศ ส่วนใหญ่ผมสั่งผ่าน Amazon มีอยู่สามที่ครับ มีอยู่แค่นี้นะแต่ Amazon เนี่ย ปกติจะสั่ง อีบุ๊กมาอ่านมากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นเล่มเนี่ยสั่งจากคิโนคุนิยะกับ เอเชียบุ๊กเร็วกว่า ไม่ว่าจะไปที่ร้านซื้อเลยหรือว่าสั่งออนไลน์ได้นะเขาก็มาส่งให้ที่บ้านมันมันมาถึงเร็วกว่า ปกติอยากอ่านเร็วอะถ้าเกิดอยากอ่านแล้วอยากอ่านเลย แต่ถ้าอยากอ่านเร็วสุดก็อีบุ๊กของ Amazon นะส่วนส่วนส่วนตัวทำแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นวันเสาร์ที่มีความสุขนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.